ครับ
ค่ะแนนค่ะ
พี่การครับ
พี่การคะวันนี้เราสองคนมาทำอะไรกันที่นี่คะ
วันนี้เราจะพาน้องๆมาเยี่ยมชมแผนกอาหารสดของเรา ซึ่งสังเกตได้ว่าหลายๆสาขาตอนนี้เริ่มมีหมูไก่ผักผลไม้เข้าไปขายที่สาขาของเรามากขึ้น
อืมแล้วทำไมเราต้องเอาอาหารสดเยอะแยะมากมายมาขายที่สาขาของเราด้วยอะคะ
ตอนนี้นะครับก็คือเขาเรียกว่า ช่องทางในการเลือกซื้อของของลูกค้าได้มากขึ้นนะครับ
อืมอย่างที่เราทราบกันดีว่าตอนนี้ยอดขายอาหารสดของเราเฉลี่ยต่อบิลอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
เหลืออธิบายง่ายๆให้กับน้องๆสาขาเข้าใจง่ายๆนะคะว่าตะกร้าช้อปปิ้งหนึ่งร้อยบาทของลูกค้าเนี่ยจะมียอดขายอาหารอาหารสดอยู่ที่ สิบแปด บาทนั่นเองค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็ต้องมาช่วยกันว่าหลังจากที่อาหารสดของเรามีขายในสาขาเพิ่มมากขึ้น
ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือช่วยเพิ่มยอดขายนั่นเองค่ะ
ยอดขายได้อาหารสดเนี่ยได้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์
น้องๆอาจจะแบบเฮ้ยจาก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะดูยากไป ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิด เพราะเราสองคนนะคะ จะมาช่วยน้องๆสาขาให้ผลักดันยอดขายให้อยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ
ครับติดตามตอนต่อไปนะครับว่าเราจะมีเทคนิคและวิธีการยังไงเพื่อให้สามารถผลักดันและก็เพิ่มยอดขายอาหารสดของเราได้เพิ่มขึ้นครับ
ก่อนจะจากกันไปมีกิจกรรมให้น้องๆร่วมสนุกเพียงแค่ส่งเมนูอาหารที่ใช้วัตถุดิบหลักในแผนกอาหารสดของเรา อัปโหลด พี ดี เอฟ ไฟล์ตามลิงก์ที่แนบมาได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สาขาที่ได้รับการคัดเลือกจำนวน สิบ รางวัล ได้ทานพิซซ่าฟรียกสาขาไปเลยค่ะ สาขาที่ได้รับการคัดเลือกจำ
ก่อนจะจากกันไป